受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับรูปร่างอะตอมิกประกายแสง NuTTy นะฮะ เออ มา วันนี้ฮะห่างหายกันไปนานครับสำหรับลานประลองนะฮะ แล้วล่าสุดครับ จริงๆผมไม่ค่อยอัปเดตเรื่องลานประลองเท่าไหร่เพราะว่าเอาชนะพวกที่สี่ขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ เออหลังรวมเซิร์ฟแต่นี่ฮะ ผมยังครองอันดับห้าได้อยู่นะฮะ ไปดูประวัติกันฮะ นี่เลยฮะ โอ้โห มาตีกันหนำ Summer Sale ครับ คีนครับ K E E N นะครับ คีนฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ผมมีไปตี นี่ฮะ จริง ๆ แล้วผมสูสีกับคีนมากเลยนะ คือคีนเขาอะพยายามจะเอาอันดับห้าลานประลองมาให้ได้นะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมแพ้กระจายเลยเนื่องจากการจัดทีมที่ไม่ดีของผมเองนะฮะ แต่ตอนนี้ครับผมจัดทีมได้ได้ดีนะฮะ ก็คือเอาแฟลชประกายแสงไว้ข้างหน้า buff ให้เกียโร ulti นะครับ เอากาโร่มายืนหลัง เอาฟินิกแมนมาไว้ไว้ข้างหน้านะครับ เพราะว่าฟินิกแมนผมห้าดาวแล้วมันมีตายเกิดสองรอบนะครับแล้ว Goketsu ไว้ข้างหลังพร้อมกับเกริวกันชุบอยู่ข้างหน้า นั่นเองครับ พลังทีมตอนนี้ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านนะฮะ ป้องกันคีนได้ทุกตาแล้วครับตอนนี้ฮะ คีนไม่สามารถเอาชนะผมได้นะครับ ไปดูกันสักรอบหนึ่งดีกว่านะว่าผมอยู่อันดับห้าลานประลองครองอันดับนี้ได้อย่างไรนะฮะ ไปครับ จังหวะนี้ทัตสึมากิบอกมาเลยครับ ตรงนี้ฮะ แน่นอนครับ การประลองในลานประลองนี้ ฝ่ายผมเป็นฝ่ายสีแดงแล้วก็เป็น auto หมดทุกอย่างนะครับ ไปครับตรงนี้ครับแฟลชประกายแสงผมเปิดก่อนฮะ สำหรับคีนนะไม่ได้ใช้แฟลชประกายแสงนะ แต่ใช้เป็นอะตอมิกแทนนะ ย่อยยับในหมัดเดียวแรงๆจัดๆไปฮะ แต่ผมได้เปิดก่อนอย่างนี้ เกโรเกโรของผมก็น่าจะได้ ulti ก่อนนั่นเองฮะ แต่ว่าจะมีการไล่ ulti จาก ฝั่งของคีนมาก่อนครับตรงนี้ครับ เมื่อตัวละครใดๆเคลื่อนไหวครับ ฝ่ายสีฟ้าจะได้เปิดก่อนนะ ซึ่งคีนเขาได้เปิดก่อนผมเสมอนะครับว่าเขาอยู่ฝ่ายสีฟ้าเป็นผู้โจมตีนะครับ ผู้โจมตีจะไปอยู่ฝ่ายสีฟ้านะครับ นี่ครับฟินิกแมนผมวิหกดิ่งไปหาคืนกลับไปครับ ตรงนี้ฮะแล้วคืนซุปเปอร์คืนกลับไปเช่นกันฮะ เอาละครับจังหวะนี้เกโรของผมครับ ultimate skill ครับใบพลังงานกันไป ใบกันไปครับตรงนี้ครับ แซ่ฟาดทลายหินทลายภูเขากันมา แต่ damage นี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะ อันนี้เพิ่ง damage จริงนะครับสามสิบสองล้านนะ อันนี้ damage จริงนะฮะอีกาก็ไปครึ่งหลอดแล้วฮะนี่ฮะแบกรับกันไปครับ เทียนเชิญเทียนไล่ตีจังหวะนี้ขึ้นซุปเปอร์คืนกลับมาครับ เอาละครับ ฝั่งของคีนนะไม่มีตัว buff ความเร็วนะฮะก็ต้องอาศัยความเร็วจากตัวละครล้วนๆฮะ แล้วต่อไปครับเป็นอะตอมิกครับมาแล้วครับอะตอมิกครับย่อยยันในหมัดเดียวมาจังหวะนี้ครับปาดไปหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนะโหแรงจัดๆแล้วก็ปาดมาตรงนี้อีกทีนึงเจ็ดสิบสามล้านนะฮะอีกายังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะมาครับจังหวะนี้ครับ ก็เป็นเชิงเทียนไล่ตีกันไปครับเชิงเทียนของผมก็สวนคืนกลับไปครับ แล้วก็ ไอตอนไล่ ulti ตอนแรกคือฟินิกแมนต่างคนต่าง ulti ใส่ฟินิกแมนของอีกฝั่งหนึ่งก็ทำให้ไม่เกิดการคีบไปคีบไปกินนะฮะสำหรับในตานี้ โอเคมาหลังจากที่เชิงเทียนไล่ตีกันเสร็จครับกาโร่ครับโดนใบอยู่ก็เลยไม่สามารถใช้ ultimate skill ได้ครับตีธรรมดาใส่แฟลชประกายแสงครับแล้วเชิงเทียนผมไล่ตีคืนกลับไปครับเอาเรื่องจัดๆครับตรงนี้ฮะเอาละครับแล้วก็เกริวกันชุบของผมครับติดใบเหมือนกันครับก็เลยตีธรรมดาใส่เกริวแล้วเชิงเทียนไล่ตีกันไปครับ จะสังเกตได้ว่าเกโรของผมไม่ติดใบนะแต่เกโรฝั่งคีนั้นติดใบอยู่นั่นเองครับเอาละครับเชิงเทียนไล่ตีกันไปแล้วก็มาแล้วครับ Goketsu แซ่ฟ้าทลายภูเขาของผมครับยี่สิบเก้าล้าน damage ครับรุนแรงครับรุนแรงจัดๆครับเอาละครับแล้วเชิงเทียนไล่ตีคืนกลับมาครับ เอาละครับอีกาของผมก็ยังรับแรงกระแทกได้อีกาของคีนก็ยังรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะแล้วอีกาเขาระเบิดมาเกโรเกโรเลย ulti สวนคืนกลับมาครับตรงนี้ครับห้าล้านไปฮะแล้วเกโรของผมครับ ulti คืนกลับไปครับนี่ฮะสิบสองล้าน damage หรือหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้าน damage ไม่แน่ใจนะ <laughs> สิบสองล้าน damage แหละ เป็นร้อยล้าน damage เลยเหรอพี่เฮ้ยใช่หรือเปล่าผมก็ลองนับหลักเอาดูนะนี่นี่ฮะเชิงเทียนระเบิดไปแล้วก็เกโรก็ไล่ ulti ไปครับตรงนี้ฮะเก้าล้านห้าแสน damage เลยนะเอาเรื่องจัดๆจริงๆนะตรงนี้ฮะ แล้วก็เนี่ยฟินิกแมนตีธรรมดากาโร่ไล่ข่วนใส่ เกลิวกันชุบที่ติดโล่ไปแล้วฮะแล้วเชิงเทียนไล่ตีขึ้นกลับมานี่เพิ่ง turn แรกเท่านั้นฮะอย่าลืมนะครับนี่เพิ่ง turn แรกเท่านั้นนะจะดูว่ามันจะนานขนาดไหนครับนี่ฮะเกียโรเกียโรฝั่งคีนครับ ultimate skill มาตรงนี้ฮะแล้วสนามแรงบิดไปก็มีการไล่ ulti จาก ฝั่งของ ไอ้นี่นะตัวละครที่เป็นสายพลังนะครับฝั่งผมนะฮะนี่ฮะเกโรก็ไล่ ulti อีกทีนึงฮะ เอาเรื่องนะครับใบกันไปทุกตัวครับผมบอกเลยครับนี่ฮะนั่งงอคอหักทุกตัวแล้วกาโร่ครับ ultimate skill มาจังหวะนี้ฮามิฮามิห้าไปลบโลกมาตะแล้วก็ฝั่งคีนสนามแรงบิดมาแล้วก็ วี หก ดิ่งเวหาครับเป็นการไล่ ulti เช่นกันครับ เอาละครับขึ้นซุปเปอร์สวนขึ้นกลับมาเช่นกันฮะ เกโลเกโล ulti ครับโอ้โหนี่เพิ่ง turn แรกเท่านั้นครับย้ำอีกทีหนึ่งนี่เพิ่ง turn แรกแซ่ฟ้าทลายภูเขาแปลว่าคีนนั้นใส่ไล่ ulti สำหรับฝั่งปีศาจทั้งคู่เลยนะทั้งตัวละครใดๆเคลื่อนไหวแล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ใช้สนามแรงบิดก็จะเป็นฝ่ายปีศาจทั้งหมดนะครับทำการไล่โจมตีไล่ ulti นะครับ เออแต่เสียดาย ถ้าเกิดอ๋อเขาคิดว่าเป็นการใบ้ไงนี่ฮะยังใบ้อยู่นะยังใบ้อยู่นะถ้าเกิดเขาไปฝั่งไปใส่ฝั่งฮีโร่ก็จะติดแค่อะตอมิกกับกาโร่เออ โอเคเขาก็น่าจะตัดสินใจถูกแล้วล่ะเข้ามาสู่ turn ที่สองครับแฟลชประกายแสงครับโจมตีขึ้นแสงไปตรงนี้ครับหนึ่งล้าน damage ฮะหรือสิบล้านสิบล้านสิประมาณนี้ฮะโอ้โหแล้วนี่ฮะกาโร่ไล่ข่วนไปครับไปหวันเลยฮะสำหรับเกริวแล้วเกริวเกิดขึ้นมาใหม่โดยผลของฟินิกแมนครับแล้วก็เกโร ultimate skill สวนกันไปสวนกันมาครับตรงนี้ฮะเก้าสิบแปดล้าน damage ครับเอาเรื่องจัดๆครับเกือบร้อยล้านนะหรือว่าเก้าล้านแปดแสนวะไม่เคยเข้าใจเลยว่า ไอ้หลักนี้มันอ่านยากจริงๆนะสำหรับผม <laughs> นี่ฮะไซฟ้าทลายภูเขามาอันนี้ไล่ไล่ไล่ ulti นะไล่ ulti มันจะเบาๆหน่อยฮะไล่ ulti มันจะเบาๆนี่ของผมกาโร่กา ฟินิกแมนของผมใส่กาโร่ไปนะเดี๋ยวกาโร่จะโดนฟินิกแมนฆ่าไปนะฮะ เอาละครับใส่ฟ้าทลายภูเขาไปฮะสำหรับฝั่งผมฮะ เป็นตาฝั่งผมนะที่ไล่ ulti บ้างนะฮะแล้วจังหวะนี้ครับเกโรเกโรครับผมผมติดใบอยู่แล้วกาโลไล่ขวนไปที่กาโลครับจังหวะนี้แล้วก็ฟินิกแมนคาบกาโลไปอย่างที่ผมบอกฮะ เอาละครับ ultimate skill จากเกโรเกโรมาครับแล้วก็ตีธรรมดาไปครับอือหือเอาเรื่องจัดๆจริงๆตรงนี้ครับเชิงเทียนระเบิดเพราะฉะนั้นแน่นอนครับเกียโรเกโร ulti สวนคืนกลับมาครับตรงนี้ครับ เอาละครับอืแล้วมีระเบิดระเบิดไปฮะอะตอมิกโดนใบอยู่เลยคิดซึมไปแค่จังหวะเดียวตรงนี้ยังรับได้ให้ได้ดีอยู่ครับอีกาฝั่งคีนระเบิดหมดแล้วเลยอีกาฝั่งผมยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะคืนซูเปอร์ยัดหน้ามาจังหวะนี้ครับอีกาผมระเบิดไหมอีกาผมยังไม่ระเบิดคืนกลับไปนะ เกริวกันชุบครับตีธรรมดาไปครับตรงนี้ฮะแต่ฟาทลายภูเขารุนแรงจัดจัดสี่สิบสี่ล้าน damage เกริวไปหวันเกิดมาอีกทีนึงแล้วก็เกียโรฝั่งตรงข้าม ฝั่งคีนครับฮิวตัวเองขึ้นมาครับเพราะว่าติดใบอยู่นั่นเองฟินิกแมนตีธรรมดาไปครับเพราะติดใบอยู่เช่นกันแล้วก็จังหวะนี้ครับกาโลอัพ ultimate skill ใส่จะสังเกตได้ว่าคีนนั้นมีสนามแรงบิดสองรอบนะแต่ผมมีแค่รอบเดียวนะเนื่องจากเลเวล rune นั้นต่างกันนั่นเองครับของผมเหลือแค่นิดเดียวนะจะได้เลเวลสี่ของ rune ทุกระบบนะฮะตอนนี้มีแค่สามเท่านั้นที่เลเวลสี่นะ สนามแรงบิดของผมยังเลเวลสามอยู่ไงมันก็เลยสนามแรงบิดไปแค่ทีเดียวนะครับแต่ฝั่งของคีนนั้นสนามแรงบิดสองรอบเขาก็เลยได้ไล่ ulti สองทีนั่นเองครับแต่ว่าโอ้โห นี่ฮะเชิงเทียนกับอีกาผมระเบิดไปครับเอาเรื่องจัดๆจริงๆฮะตรงนี้ฮะเกโร ulti มาฟินิกแมนลงไปนอนนะเกริวกันชุบก็ไปหวันเพราะฉะนั้นเขาไม่มีตายเกิดแล้วหรือเปล่าฮะตรงนี้ฮะกาโลไล่ขวนไปที่ Goketsu เอาเกริวยังเกิดขึ้นมาได้แปลว่ายังมีรอบเกิดอยู่ตรงเกโร ultimate skill ขึ้นกลับมา แล้วก็แซ่ฟาทลายภูเขาไปอือหือรุนแรงจัดๆแล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาไปครับนี่ฮะตรงนี้ครับคืนซูเปอร์ยัดหน้าไปฮะโอ้โหมันจัดช่างนานยาวนานแสนเข็ญจริงๆนี่เพิ่ง turn ที่สามเท่านั้นเพิ่งเริ่ม turn ที่สามด้วยนะแซ่ฟาทลายภูเขาไปครับตรงนี้ครับไล่ ulti เบาๆกันไปฮะ เอาละครับยอยยำในหมัดเดียวจากอะตอมิกปาดมาตรงนี้สิบสามล้าน damage หรือร้อยสามสิบเจ็ดไม่แน่ใจตรงนี้ปาดมาอีกทีสิบเอ็ดล้าน damage ฮะโอ้แล้วกาโลไล่ขวนไปที่เกโลเกโลแล้วก็ไปครับตรงนี้ครับ เอาละครับจังหวะนี้ฟินิกแมนคาบเกริวไปแล้วก็ ultimate skill จากเกโรฝั่งผมไปอีกทีนึงครับโอ้โหสองร้อยสิบล้านนะ <laughs> เออยี่สิบเอ็ดล้าน damage ก็พอแล้วนะตี้เอ้ยมาจังหวะนี้ Goketsu ครับ เข่าไปเกริวไปหวันแต่เพิ่งตัวแรกเท่านั้นครับรอบตายเกิดของผมยังมีเยอะครับแล้วกาโลไล่ขวนไปที่แฟลชประกายแสงพร้อมกับ ulti เกริวกันชุบมาตรงนี้ครับไปอีกทีนึงครับตรงนี้เอาละครับ ยังไงครับแซ่ฟาทลายภูเขาไหมติดใบอยู่นั่นเองเลยเข่าธรรมดาไปครับแล้วก็เกียโรฝั่งตรงข้ามก็นั่นแหละฮะโดนใบอยู่โดนฟินิกแมนตีไปครับเอาละครับจังหวะนี้กาโลครับ ultimate skill ใส่กาโลใส่คีนจังหวะ สิบสองล้าน damage ยังยืนได้อยู่ฟินิกแมนลุกขึ้นมาวิหกดิ่งไปหาใส่ฟินิกแมนฝั่งผมซึ่งฟินิกแมนฝั่งผมไม่โดนฆ่าไปแต่ว่ามีการไล่ ulti มาอีกทีนึงครับโอ้โหรุนแรงจริงๆมาครับจังหวะนี้ครับแฟลชประกายแสงโดนใบอยู่เลยตีธรรมดาใส่กาโลกาโลติดโลกาโลไล่ขวนกาโลกาโลโลหายจังหวะนี้แล้วก็ฟินิกแมนวีหกดิ่งเวหาใส่เกลิวกันชุบเกลิวกันชุบคือ super telekinetic เขาตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อมาแล้วพร้อมกับกายใบเกียโรมาอีกแล้วเกโรเกโรใบ ultimate skill จาก Goketsu ไล่ ulti มาตรงนี้ครับ แล้วฟินิกแมนครับมีหกดิ่งไปหาใส่ฟินิกแมนฝั่งตรงข้ามนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ฆ่าไปแดกแต่ฝั่งตรงข้ามสามารถคาบเกริวกันชุบของผมไปได้แล้วก็มาแล้วครับเกโรเกโร ultimate skill ไปอีกทีนึงตรงนี้ครับรุนแรงจัดๆแล้วมาไล่ ulti จากอืม Goketsu อีกทีนึง แล้วก็นี่ฮะตีธรรมดาไปหวันแล้วเกริวกันชุบเกิดขึ้นมาใหม่จะไม่โดนฆ่าไปนะฮะเพราะว่ามันถือเป็นชีวิตใหม่แล้วนั่นเองอะตอมิกย่อยยำในหมัดเดียวมาตรงนี้ครับติดโลกันไปแล้วกาโลไล่ขวนกาโลกาโลโลหายแล้วกาโลตายก่อนแล้วกาโลเกิดขึ้นมาใหม่พร้อมกับเกลิวกันคือคือ super telekinetic เรามาครับเกียโรของผมก็ใบคืนกลับไปครับสี่สิบเอ็ดล้าน damage หายไปสองหายไปสามตัวเลยฮะฟินิกแมนไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นล่อตายเกิดก็ไม่มีแล้วครับเอาละครับเหลือแค่สามตัวเท่านั้นจะทำยังไงครับคีแล้วโดนใบอยู่ด้วยครับตรงนี้ครับเอาเรื่องจัดๆคืน super telekinetic ตื่นดื้อตื่นดื้อไปแล้วก็ Goketsu ผมไม่ติดใบเพราะฉะนั้นแซ่ฟาทลายภูเขาไปหวันครับสำหรับกาโลของผมยังยืนครบทุกตัวแล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาใส่อะตอมมี่ครับตรงนี้ฮะกาโลไล่ขวนไปที่อะตอมครับจะไงครับตรงนี้เก้าล้านสองแสน damage โอ้โหยังยืนได้อยู่แล้วก็มาแล้วครับจังหวะนี้แฟลชประกายแสงตีธรรมดาใน turn ที่ห้านี้มีระเบิดแฟลชแล้วก็ Goketsu สวนคืนกลับมาด้วยไล่ ulti แต่ว่าอะตอมิกไปหวันแล้วจัดแรงระเบิดเหลือ Goketsu อยู่แค่ตัวเดียวครับรับแรงกระแทกสนามอารมณ์แต่ของผมยังเหลือตัวครบนะฮะสุดยอดจริงๆ เกียโร ulti ไปแล้วใส่ฟาตาไลภูเขาไปอีกทีนึงเอาละครับตรงนี้ฮะไปครับเกียโร ultimate skill เรื่องล่างปกติครับสิบสามล้าน damage ครับเอาเรื่องจะจัดจริงๆแล้วก็ Goketsu ครับเข่าธรรมดามาใส่เกริวกันชุบฝั่งผมแต่คืนซุปเปอร์ยัดหน้าไปอีกทีนึงครับห้าล้านเท่านั้นแล้วก็มาแล้วครับใส่ฟาตาไลภูเขาไปตรงนี้ครับรีเลือดขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ก็โดนฟินิกแมนวีหกดิ่งไปหายัดหน้าไปอีกทีนึงครับกาโลอยากอาโลกาโลไล่ขวนมาล้นโลมาตากกันไปแล้วเกิดเหลือเลือดเท่านั้นแต่ประกายแสงใน turn ที่หกไม่ติดใบแล้วโจมตีคลื่นแสงไปปาดไปจังหวะนี้ยังมีเลือดอยู่แล้วนี่มีระเบิดแฟลช Goketsu อันนี้เป็นไล่ ulti ธรรมดาแล้วก็ฟินิกแมนวีหกดิงมานี่จะเป็นการไล่ ulti รัวๆจากหลักฝั่งผมนะคืน super telekinetic ตื่นดื้อไปอีกทีนึงเกโลเกโร ultimate skill ติดใบไปอีก Goketsu เตะแซ่ฟาทลายภูเขาไปอีกเอาละครับจังหวะนี้ครับเหยื่ออารมณ์แน่นอนครับไปครับ เกโรเกโร ultimate skill ปึ๊บไป อืมมีระเบิดอืมเข่ามาธรรมดาเพราะไม่มี ไม่โดนใบอยู่โดนใบอยู่จังหวะนี้ขึ้นซุปเปอร์มาทีมผมยังเหลือครบทุกหกตัวนะครับจังหวะนี้ครับแล้วมาแล้วครับ Goketsu แซ่ฟาทลายภูเขาจะจบเกมแล้วจบเกมที่เรียบร้อยครับทีมผมยังยืนหยัดได้และป้องกันอันดับห้าลานประลองไว้ได้อย่างสวยงามครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ